ในการประชุมในวันนี้
ก็วันนี้เป็นการลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่าง สาม หน่วยงานนะคะ ก็คือทางบริษัท Impact เมืองทองธานีนะคะ สภาหอการค้า แล้วก็กรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ วัตถุประสงค์หลักๆก็คือเพื่อที่จะพยายามที่จะส่งเสริมนะคะ การตลาดสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ นะคะ โดยแต่ละหน่วยงานก็จะมีภารกิจนะคะในการดำเนินการ อย่างเช่นกรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ เราก็จะเน้นเรื่องการให้ความรู้นะคะ เกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ ซึ่งปัจจุบันนี้มีอยู่ สองร้อยห้าสิบสอง สินค้านะคะ มูลค่าการตลาดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Impact เนี่ยเดี๋ยวคุณพรอาจจะเสริม แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะเน้นก็คืออยากจะให้สินค้า จี ไอ ค่ะ สามารถที่จะทำตลาด แล้วก็สามารถที่จะมีพื้นที่ขายเพื่อสร้างรายได้นะคะ ให้กับชุมชนผู้ประกอบการ จี ไอ ซึ่งในเบื้องต้นก็ทราบว่าทาง Impact ก็จะมีพื้นที่นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องนี้ แล้วก็ในส่วนสภาหอการค้าค่ะ จะมีผู้ประกอบการที่อยู่ในจังหวัดต่างๆนะคะ ซึ่งทางหอการค้าก็คงจะสามารถที่จะช่วยได้ในการช่วย ดูแลนะคะ ผู้ประกอบการให้สามารถ พัฒนานะคะ และผลิตสินค้า จี ไอ ให้เป็นไปตามคุณภาพที่ขึ้นทะเบียนไว้
และอย่างสินค้า จี ไอ ของตัวครับที่อาจจะไม่ได้มีคนรู้จักมากนักทางกรมเนี่ยมีแนวคิดที่จะพัฒนาหรือว่าจะเข้าถึงยังไงบ้าง
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เพราะว่าความตั้งใจก็คือว่าสินค้า จี ไอ เนี่ยถือเป็นสินค้าพิเศษที่มีอัตลักษณ์มีเอกลักษณ์นะคะ กับพื้นที่นะคะ ที่เป็นชื่อของสินค้ายกตัวอย่างเช่น มะยงชิดนครนายกนะคะ ก็แสดงว่าเป็นมะยงชิดที่ปลูกนะคะ ในพื้นที่จังหวัดนครนายก มีอัตลักษณ์พิเศษเพราะว่าได้ดินน้ำอากาศนะคะ ในพื้นที่นครนายกนะคะ ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าเราอ่ะอยากจะให้สินค้า จี ไอ ซึ่งเรามองว่าเป็นสินค้ามีอัตลักษณ์และสินค้าพรีเมียมอะค่ะ สามารถสร้างรายได้กับคืนชุมชนนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการให้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ ไปกับสินค้าที่สามารถผ่านกระบวนการที่ได้ตรวจแล้วว่าผู้ประกอบการผู้ผลิตเนี่ยสามารถผลิตได้ตามสเปคที่มาขอขึ้นทะเบียนไว้นะคะ ตรงนี้ก็เลยคิดว่าต้องจับมือร่วมกันกับพันธมิตรนะคะ อย่างเช่นภาคเอกชน เพื่อพยายามที่จะประชาสัมพันธ์สินค้า จี ไอ ให้เป็นที่รู้จักนะคะ คนจะรู้จักมากขึ้นอย่างไร ก็คือถ้าเขาสามารถที่จะได้ยินชื่อแล้วเขาอยากจะชิม เขาก็จะทราบว่าเขาจะไปซื้อที่ไหนนะคะ เขาอาจจะไม่สะดวกที่จะไปซื้ออย่างพื้นที่นะคะ เขาอาจจะสั่งออนไลน์ แต่ขณะเดียวกันถ้าอยากเห็นสินค้าเนี่ย ตอนนี้อย่างเช่น Impact นะคะ ก็ ก็คิดว่าถ้าเอามาขายในร้านค้าก็จะทำให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย
ในส่วนของ Impact ครับอ่าในการเซ็นความร่วมมือในครั้งนี้ครับเรามีความคิดหรือมีแนวคิดจะผลักดันหรือว่าสนับสนุนยังไงบ้าง
คืออย่างแรกนะครับ คือเราก็มองว่าเราอยากจะเราอยากจะมีนำนำวัตถุดิบที่มีคุณภาพเข้ามาใช้ใน catering ในร้านอาหารของ Impact ก็อย่างสินค้า จี ไอ เนี่ยมันเป็นสินค้าที่ค่อนข้างตอบโจทย์ เพราะว่าการที่เขาขึ้นทะเบียนเป็น จี ไอ ได้ มันก็ต้องผ่านกระบวนการค่อนข้างหลากหลายที่ให้ถูก Certify จากทางกรมให้มีสัญลักษณ์ จี ไอ ได้ เพราะฉะนั้นของพวกวัตถุดิบพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นวัตถุดิบที่ไม่ได้ใช้สารเคมี มีการปลูกในที่ที่แบบดีกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็แน่นอนก็ถ้าเมื่อแบบมันไม่ใช้สารเคมีมันก็ดีกับสุขภาพของเกษตรกรที่ลงมือด้วย คือก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้ยินว่ามีมูลค่าตลาดเป็นแสนกว่าล้าน แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตถ้าเมื่อคนไทยและคนต่างประเทศรู้จักสินค้า จี ไอ มากขึ้น ตลาดเนี้ยมันสามารถเติบโตได้มหาศาล สิ่งที่เรามาช่วยได้ในระดับแรกคือเราใช้เรา Impact เป็น user ก่อน เรามีร้านอาหาร เรามี catering เรามี outside catering อันเนี้ยเราสามารถใช้ได้ เรามีตลาดอยู่ที่เมืองทองธานี ก็สามารถเป็นตลาดที่ผู้บริโภคหรือว่าคนที่ประกอบธุรกิจอาหารสามารถมาซื้อสินค้านี้ได้ แต่ในที่สุดเราก็มี exhibition ที่เป็น จี ไอ จี ไอ Fair แล้วก็เราก็มีงานที่เกี่ยวกับงานอาหารอย่างเช่น THAIFEX Anuga หรือว่า THAIFEX HOREX พวกนี้จะเป็นเวทีที่ค่อยๆให้เขามีโอกาสไต่ระดับจากการขายในประเทศไทย ขึ้นมาขายใน Southeast Asia หรือว่าอาจจะเอเชียหรือในอนาคตอาจจะเป็นขายทั่วโลกก็ได้ แต่อันเนี้ยมันก็ต้องค่อยๆมีการค่อยๆยกระดับ ก็เราก็เลยมองว่า Impact อะสามารถเป็นตัวที่เป็นตัวกลางที่สามารถช่วยทำให้เขามีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเอง เพิ่มรายได้ให้กับตัวเองและชุมชนที่อยู่รอบๆ ให้มีเอ่อ product ที่มีเอกลักษณ์ แล้วที่มีเอ่อเป็นประโยชน์ที่กับตัวเขาและกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ